นักศึกษาผู้หญิงใส่กระโปรงนี้ทำไมแต่ละคนแบบยิ่งสั้นขึ้นเรื่อยๆครับ
จะเสียงไม่หวานจะแบบเนี้ย
คิดยังไงกับผู้ชายเรียนช่างครับ
เงินมาความให้อภัยก็จะมาค่ะ เอาแล้วนะคะ
ฝากติดตามช่อง Kael Walker ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
ชื่อตะนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิศวะเครื่องกลนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่2นะครับ ที่นี่ก็รู้สึกเงียบๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ส่วนมากจะเป็นเรียนคลาสออนไลน์ มีคนมาเรียนน้อยหน่อยนะครับ
ผมชื่อโอ้ครับ อยู่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมครับ อยู่ชั้นปีที่3ครับ รู้สึกอะไรกับมหาลัย สนุกครับ เพื่อนเยอะแยะ มีอะไรทำทุกวันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวัสกรธรรมจนนะคะ ชื่อออมค่ะ อยู่คหกรรมค่ะ สาขาอาหารโฮค่ะ อยู่ปี 4 ค่ะ IG ค่ะ เป็น underscore ขีดข้างล่าง 28.19 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนนท์นะคะ วิชาที่เรียนคืออาหารและโภชนาการค่ะ อยู่ชั้นปีหนึ่งค่ะ เพิ่งเข้ามาปีแรกนะคะ ก็จะกังวลนิดหน่อยเรื่องการเรียนนะคะ IG ส่วนตัวก็จะเป็น yaimai nodty 1707ค่ะ
มาโรงอาหารที่ วิทยาลัยนี้ ส่วนมากจะเลือกกินอะไรครับ เพราะอะไร
จะมีป้าตุ้มข้าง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 ตึกนี้เลยหอยลายผัดพริกเผาไม่เผ็ด แต่ว่าไม่ใส่ผัก
ไม่ใส่ผักเลย
ไม่ใส่ผักเลย
ให้เด็กกิน
ใช่
จริงๆเด็กก็ควรจะกินผักนะ
หนูชอบกินบรอกโคลี
ใช่ไหม
แครอทอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกหนูไม่เคยกินแต่ว่าเห็นเพื่อนกินก็เลยลองชิมเออมันอร่อยดีแต่ก็แล้วแต่หอยอะบางวันเหมือนบางวันมันก็หอยมันก็จะรสชาติแปลกๆหน่อย เหมือนมันจะเค็ม
พวกเธอมาโรงอาหารกินอะไรกันเหรอ แล้วมากินเพราะอะไร
อาจจะเป็นร้านอาหารอิสลามค่ะ ก็ถ้าสมมติเรามีเพื่อนอิสลามเราก็ไปกินด้วยกันได้ ร้านอยู่ตรงโรงอาหารตลาดเทเวศค่ะ ข้าวหมกไก่ค่ะ หรือข้าวมันไก่ก็ได้ค่ะ ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะสองเมนูนี้ คือด้วยความที่เป็นชาวพุทธแล้วพอมีเพื่อนอิสลามที่นี่เป็นคนแรกก็ทำให้กินกับเพื่อนได้ค่ะ ก็รสชาติก็กลางๆค่ะ ก็ แต่ว่าเรามีความสุขที่ได้กินกับเพื่อนมากกว่า
น้องออมชอบอะไรในร่างกายตัวเองมากที่สุด
หนูชอบรอยยิ้มหนูเป็นคนชอบยิ้มกว้างๆเพื่อนบอกว่าเวลายิ้มดูสดใสกว่า
ไหนยิ้มกว้างแค่ไหน
ก็เวลาขำก็กว้างอยู่ หนูจะเป็นคนเงียบๆเป็นคนตื้นๆแบบ สนุกสนุก friendly กับทุกคนได้เลยค่ะแต่หน้าก็จะตรงข้ามหน่อยถ้าแรกก็จะไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ค่ะ
นี่ขนาดไม่ยิ้มนะเนี่ยนดชอบอะไรในร่างกายตัวเองมากที่สุด
ชอบ ดวงตาค่ะ เพราะว่า ดวงตาเนี่ยค่ะจะสื่อได้หลายๆอย่างอะค่ะมันทำให้หลายคน เห็นดวงตาแล้วอาจจะเห็นดวงตาเราอาจจะทำให้มีความสุขอาจจะทำให้เข้าใจเรามากขึ้น
นิสัยส่วนตัวเป็นประมาณไหน
อ๋อเป็นคนที่ ก็ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็ชอบทำงานอดิเรก ก็จะเป็นพวกแนว artist อะไรพวกนี้ค่ะ
นักศึกษาผู้หญิงใส่กระโปรงเนี่ยทำไมแต่ละคนแบบยิ่งสั้นขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะอะไรครับผมอยากรู้จริงๆอันนี้ <chuckles>
ตัวหนูจะชอบใส่พีทยาวเลยมันแบบมันไม่ร้อนอะขามันจะได้ไม่ดำแต่หนูไม่ค่อยใส่ทรงเอเลยถ้าคนใส่สั้นๆก็คงแบบแฟชั่นมั้งคะ อาจจะไม่ได้จะบางคนก็อาจจะโชว์บางคนก็แบบเออใส่แล้วมันเข้ารูปมันสวยกับชุดนักศึกษาที่เป็นแบบเสื้อตัวเล็กๆแต่งตัวง่าย สำหรับหนูจะใส่พีทยาวกับพีทสั้นๆประมาณเขาเนี่ยแหละค่ะ
ทำไมผู้หญิงถึงชอบแต่งตัว เซ็กซี่เซ็กซี่ให้ผู้ชายมองครับ
มันก็ด้วยปัจจัยหลายอย่างอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่ากระแสที่กำลังมาช่วงนี้ด้วยหรือว่าอากาศที่เมืองไทยมันร้อนเกินไปค่ะอาจจะให้ทำให้แต่งตัวแบบนี้ได้ค่ะแต่ก็ส่วนตัวคิดว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าอากาศด้วยสภาพอากาศมันร้อนจริงๆอะค่ะก็ต้องฝากด้วยว่ามันอาจจะต้องเข้าใจกันนิดหนึ่งว่ามันร้อนมาก แต่ว่าถ้าจะแต่งตัวให้มันมิดชิดก็ได้อะค่ะ
รวมทั้งเสื้อนักศึกษานี่ทำไมต้องแบบรัดกระชับมากเลยครับแบบเหมือนเสื้อกีฬาจะไปเล่นกีฬาอะไรอย่างงี้แบบแล้วก็ใส่แบบเสื้อชั้นในแบบ สีเด่นๆหน่อยเช่นสีดำสีแดงอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
หนูจะชอบใส่เสื้อ XL ทรงผู้ชายใหญ่ๆมันจะได้ทำอะไรสะดวกสบายทำอะไรแบบคล่องตัวไม่ชอบใส่เสื้อรัดอะใส่วันไหนใส่เสื้อรัดก็จะใส่เสื้อกันหนาวคลุมมารู้สึกไม่ใช่ตัวเองอะ <laughs> ไม่สะดวกค่ะ
คิดยังไงกับผู้ชายเรียนช่างครับ
ไม่ว่าจะเรียนสาขาอะไรหรือจะเรียนช่างก็ตามค่ะขอให้แค่มั่นคง เท่านั้นล่ะค่ะก็ถือว่าได้หมดค่ะผู้หญิงเขาจะวัดมาตรฐานส่วนใหญ่ก็คือความมั่นคงค่ะ มั่นคงในฐานการเงินแน่นอนค่ะ
ฐานการเงิน
ค่ะใช่ค่ะเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เขาว่าถ้ามีความมั่นคงแล้วก็จะไปต่อได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ เรื่องเงินเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของชีวิตค่ะ สมมุติว่าถ้าเรา ไปง้อแฟนโดยที่มือเปล่ากับไปง้อแฟนโดยที่ซื้อกุหลาบช่อหนึ่งมันก็ต่างกันแล้วไหมคะมันก็มีเงินมาความให้อภัยก็จะมาค่ะ ตามนั้นค่ะฝากติดตามช่องแก้ว Walker ค่ะไปติดตามกันได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามช่องแก้ว Walker ด้วยนะคะก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ